มาว่ากันถึงพุทธานุสติกรรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ความจริง คำว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึง ไม่ต้องใช้กำลังมาก ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท สามารถทรงกำลังใจได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะ ข้อนี้บรรดาขอบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืม การใช้คำว่าเคารพและนับถือ แต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกัน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกัน อย่างนี้ความฟังง่ายดี อย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่เหลือเกิน ศิษย์ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆแต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกศิษย์ไม่ยอมเชื่อฟัง อย่างนี้เขาไม่ใช่เรียกคนนับถือกัน เขาเรียกคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน อย่างนี้สบายใจมั้ยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าจะพูดกันอย่างถ้าจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อน ว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คำว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีล พระธรรมคือการแนะนำให้ปฏิบัติในด้านของความดี ต้องดูว่าท่านผู้นั้น ท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนา ก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงจัง หรือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนอย่างนี้ไม่ได้ ว่าท่านไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหา ท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่ เว้นไว้แต่นักบวชอย่างอาตมา นักบวชแบบอาตมานี่โกนหัวโกนคิ้ว ห่มผ้าเหลือง นั่นจะก็อยู่วัดอยู่วา ความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเอง ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยง ข้าวท่านอาหารท่านก็เลี้ยง ที่อยู่ท่านก็สร้างให้ ยารักษาโรคท่านก็ซื้อให้ ผ้าผ่อนถ้าสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมด ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าญาติโยมพุทธบริษัท คิดว่าอาตมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านทุกอย่าง ถ้าเมื่ออาตมาไปพลิกล็อกก็หมายความว่า ไปฝ่าฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็โกหกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่าอาตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้โน่นให้นี่ตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ถือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน คืออกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ ถ้าไม่ได้อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใช้ อันดับแรกเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อน ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณ ตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชน หรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมด ต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นมาก็ อกตัญญูไม่รู้คุณท่าน ที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอกตัญญูในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลย ก็ต้องถือว่าเป็นคนเลว นี่การยอมรับนับถือบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วย และก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านด้วย สิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทำสิ่งใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดของความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริง แต่ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในด้านศีลก็ดีในด้านธรรมก็ดี คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีถึง 84,000 หัวข้อ ก็ไม่จำเป็นต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทำอย่างนั้น อย่าปฏิบัติเกินกำลัง และตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้า ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐาน ที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริง มีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ ตามพระบาลีว่าสัพพปาปัสสะกรณัง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่าง กุศลสูปสมทา จงทำแต่ความดี พระจิตตปริโยทปันนังต้องทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนัง พระองค์ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด เราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีล สิ่งใดที่ทรงแนะนำให้ทำคือปฏิบัติตามศีล สิ่งใดที่ทำจิตใจผ่องใสคือทำจิตว่างจากนิวรณ์ อันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สำหรับสมถภาวนาก็ดีวิปัสสนาภาวนาก็ดีมีมากเหลือเกิน มีมากด้วยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติ เราตามนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์ จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาด ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรหนัก เพราะการตัดสัญญาสามรายการไม่มีอารมณ์หนัก แต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยๆอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดที่กำลังใจเราชอบคิด แล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านมีรูปร่างอย่างไงมีความดีอย่างไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งหลาย อย่านึกไม่ออกว่าโอ้โหความดีพระพุทธเจ้านี่เยอะแยะมาก จะเอาตรงไหนกันดี ก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาสามรายการนี่เบามากใช้อารมณ์เบาๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพจักขุญาณหรือไม่ได้มโนมยิทธิ คำว่าทิพจักขุญาณเป็นหลักสูตรของวิชาสาม ถ้ามโนมยิทธิเป็นหลักสูตรของอภิญญา เวลานี้คนได้กันนับแสน อาตมาก็ปลื้มใจ ท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องวาดไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิต จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลย จะเอาพระรูปพระโฉมตอนที่พระพุทธเจ้าเป็นหนุ่ม สมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพาน หรือว่าจะจับพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ ทำจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ ใจเราก็มีแต่ความสุขมีใจจิตใจรื่นเริง ความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบา แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพยจักขุญาณ และก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอภิญญา ก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูป หรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้ หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุด จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจให้สบายใจ นึกวาดภาพตั้งใจเห็น ว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนสีอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตาม เอากันแค่แบบสบายสบายใจ ถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุข ถ้าพระพุทธรูป ที่อยู่ไกลนึกไม่ออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ไกลๆไม่ต้องหลับตาก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้ เอากันแค่สบายใจ สมมติว่าท่านหลับตากระอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมาก ถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพพระพุทธรูป แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านสีอะไร ไอ้การที่เขาทำแบบไหน ถ้าแบบนี้อารมณ์ฟุ้งเกินไปก็ลืมตา ลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพ ดูหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดี มีจิตใจสดชื่น ขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส และจิตก็ว่างจากนิวรณ์ เมื่อว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุข ท่านเรียกว่าสมาธิ เพราะคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้น จิตใจคิดตามไปดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิด นี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว อาการทรงตัวนี่บรรดาแต่พุทธบริษัท ท่านให้ใช้คำภาวนาและลมหายใจควบ คือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทโธ แต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่ายังไงก็ตามก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเหมือนกัน อันดับแรกถ้าใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ คือเวลาหายใจเข้านึกตามว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกตามว่าโธ แต่ว่าการหายใจนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าบังคับลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายหายใจไปตามปกติ จะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาเป็นเรื่องของร่างกาย เพียงแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างนี้ชื่อว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน คือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจ ถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่ เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลส จิตก็ว่างจากนิวรณ์มีอารมณ์เป็นสมาธิ นี่ต่อไปถ้าเรานึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไป การนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานิสงส์จะน้อย ก็ใช้คำภาวนาควบคู่ คือเวลาหายใจเข้านึกตามว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกตามว่าโธ ทำไปเรื่อยๆทำแบบใจสบายๆอารมณ์ทำแค่อารมณ์ใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึก ถ้าตั้งเวลาว่าต้องการ10 นาทีบ้าง20 นาทีบ้าง30 นาทีบ้างอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นจะเอาดีไม่ได้ ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านยังถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ้ม แทนที่จะเป็นผลดีกลับเป็นผลร้าย ถ้าจะถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลย ใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุข ขณะใดถ้ายังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ และรู้คำภาวนาอยู่ไม่มีอารมณ์อื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้ แต่ถ้าว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี เราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนั้นไม่ได้ ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิด จิตนี่ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดกาลตลอดสมัย คิดมาอย่างนี้มาหลายอสงไขยกัป แล้วก็เราจะมานั่งบังคับ ว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก จงรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กลุ้มจะเกิด เมื่อขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี ภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีอย่างมาก วันเดียวก็จิตก็คิดโน่นบ้างคิดนี่บ้างที่เรียกว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรารู้ตัวว่านี่ซ่านออกนอกโลกนอกทานไปแล้ว แล้วก็หวนกลับเริ่มต้นจับใหม่ เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตาม ให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธอย่างนี้ใช้ได้ สลับกันไปสลับกันมา แต่ปรากฏว่าถ้าอารมณ์เริ่มจะซ่านทนไม่ไหว เกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านลมหายใจก็ไม่เอา คำภาวนาก็ไม่เอา อย่างนี้จะทำยังไง การแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านของพระพุทธเจ้าในวิสุทธิมรรคมีอยู่สองอย่าง ถ้าซ่านเกินไปบังคับมาอยู่ให้เลิกเสียเลย เลิกเลยปล่อยใจตามสบายจะไปดูหนังดูละคร ดูโทรทัศน์นั่งโขกหมากรุกชาวบ้านคงไม่เล่นหมากรุกหรอกมั้ง เอาไม่เล่นหมากรุกอย่าเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกัน ไปเล่นไพ่เพลินเกินไปตำรวจจะจับเสียสตังค์ จะร้องรำทำเพลงยังไงก็ช่าง จะมานั่งนึกว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วปล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นัก ถ้าความดีถ้าเราฝืนในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันจะกลายเป็นอารมณ์ร้าย แต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไม่อยู่เราก็ต้องการจะบังคับ มันก็ไม่อยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิด ในตอนนี้และโรคประสาทจะเกิดแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ก็บอกว่าทำสมาธิแล้วบ้าทำสมาธิแล้วบ้าก็ใช้อารมณ์แบบนี้ บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกิน อย่างนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้าขัดคำสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงละส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคการทรมานกายทรมานใจ สองกามสุขานิการนุโยคย่อหย่อนเกินไปและอยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้ง ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบาย แล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายเราก็เลิกเวลาใหม่ทำกันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทำกันแค่กำไรไม่ใช่ขาดทุน ถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนำตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตาม ท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดไปเหมือนคนฝึกม้าพยศ ม้าพยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมันเลย มันจะวิ่งไปไหนไปวิ่งไปพอหมดแรงเมื่อไหร่ เราลากเข้าเส้นทางบังคับมันจะตามใจเราข้อนี้ฉันใด ถ้ากำลังใจฟุ้งซ่านบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์ มันจะคิดไปอย่างนานไม่เกิน15 นาที พอกลับเข้ามาทีมันหยุดคิดตอนนี้จับอานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก กับคำภาวนามันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เรียกว่าถ้าจะหลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนัก อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้ว ก็จำต้องลาก่อนสำหรับวันนี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี